ดูให้ชัดๆ เจนี่ เห็นผอมแบบนี้แต่กินเก่งมากหน้าอย่างฟิน Enjoy Eating เวอร์ เจอดราม่ามาแล้วทุกรูปแบบแต่ที่ดูจะหนักและบ่อยที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการดูแลรูปร่าง และการรับประทานอาหารที่มักจะถูกชาวเน็ตหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ตลอด ในทำนองว่าผอมเกินไปทานน้อยเกินไป และอื่นๆ กระทั่งล่าสุด เจนี่อัลภาชน์นางเอกซุปตาร์เจ้าของฉายาหน้าเด็กตลอดกาลก็ได้จัดคอนเทนต์โชว์กินชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยการชวนเพื่อนซี้ไปรับประทานอาหารเมนูโปรดท่ามกลางบรรยากาศเป็นส่วนตัวในวันพักผ่อน ซึ่งงานนี้นอกจากแฟนคลับชาวเน็ตรวมถึงบรรดาแมงเม่าที่สงสัยข้องใจเรื่องการรับประทานอาหารของเธอจะได้เห็นชัดๆเต็มสองตาว่าเจนี่อัลภาชน์ก็มีมุม Enjoy Eating สนุกสนานมีความสุขกับการกินไม่ต่างจากคนปกติทั่วไปแล้ว บรรยากาศในช่องคอมเมนต์ก็ยังคึกคักไปด้วยข้อความดีต่อใจที่ถูกส่งตรงถึงเจ้าตัวรัวๆไม่ว่าจะเป็นมีความสุขที่เห็นเจนี่กิน สวยดูเด็กดูสุขภาพดีมากค่ะ ฟินฟินฟินของโปรดของพี่เจนี่ น่ารักมุ้งมิ้งและอีกมากมายสมกับที่เป็นที่รักของแฟนคลับแฟนละครทั่วทั้งประเทศจริงๆ